สวัสดีครับ changhai Channel ครับ ช่องสำหรับคนเลี้ยงช้างคนรักช้างอย่างแท้จริงครับ เลี้ยงช้างโดยเน้นความปลอดภัยนะครับปากท้องช้างสุขภาพช้างครับ ตามความเป็นจริงครับ เช้ามาก็ อิ่มแล้วครับ ตื่นมา6 โมงเช้าก็ มาโยนหญ้ามาให้อาหาร พลายประเสริฐครับตอนนี้ก็ยืน ท้องแป้ ติดปีกจะบินเหมือนเดิมครับ เนี่ยครับ ก่อนนอนก็ให้เขาได้กินอิ่มนะครับ แล้วก็ นอน พักผ่อนไปด้วยกันครับตื่นเช้ามาเขาก็มายืนรอ แล้วก็ได้กินแต่เช้าครับ อิ่มแล้วครับ ตอนนี้ก็ยืน สบายตัวครับยืน สะบัดหูแกว่งหาง ถ่ายลมตดนะครับ เช้ามาก็ช่วงระหว่าง ช้างกินครับก็ยืนดูนะครับเวลาว่างก็ สำหรับคนเลี้ยงช้าง นิสัยจะตื่นเช้านะครับคนรักช้างนะครับ คนที่ดูแลเอาใจใส่ช้างจะตื่นเช้าครับ6 โมงนี้ตื่นแล้วครับ แล้วก็ได้มีเวลาว่างครับ คือเราจะรู้กันครับว่า ช่วงไหนที่ ว่างแล้วก็ สามารถพูดคุยกันได้นะครับ ใจมันจะสื่อถึงกันครับ ช่วงว่างก็โยนหญ้าอะไรเสร็จก็ยืนดูพ่อพลายก็ โทรหาเพื่อนครับ ไอเสี่ยวขันครับพลายเป๊ปซี่ครับ ไอเสี่ยวบูเมืองไอบ้านขุนชัยทองครับแล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบกันครับเป็นไงบ้างอาการของพลายประเสริฐพลายเป๊ปซี่เป็นไงบ้างครอบครัวเป็นไงบ้างนะครับ ไอเสี่ยวบูก็ ทางเบนซ์ กินดีไหมนะครับ เพราะว่าส่วนมากถ้าโทรไปตอนกลางวันสายๆเนี่ยจะไม่ค่อยได้รับสายกันแล้วครับ เพราะว่าบางทีโทรศัพท์ทิ้งไว้ในรถบ้างนะครับ ไว้ที่บ้านบ้างนะครับไม่สามารถติดตัวไป เพราะว่างานที่ทำก็คือ ต้องไปตัดหญ้าให้ช้างต้องพาช้างไปเลี้ยงนะครับต้องเก็บกวาดขี้ เก็บกวาดขยะในหลักช้างครับนะครับ งานนะครับนี่คือ ชีวิตของคนเลี้ยงช้างชีวิตของ คำว่าควานช้างอย่างแท้จริงครับ นะครับ สังเกตทุกอย่างนะครับว่าเช้านี้ช้างปกติไหมนะครับ หูตาหางเล็บ ทุกส่วนของร่างกายครับนะครับบริเวณหลักนะครับ ขี้กี่กอง ขี้ละเอียดไหม กินดีไหมเมื่อคืนนะครับ กลางวันตอนกลางวันกินอะไรเข้าไปทำไม ขี้ถึงไม่เป็นก้อนมาดูครับกินมะขามเปียก หรือว่ากินอ้อยกินอะไรเข้าไปครับ ทำไมช้างถึง ขี้ออกมาเป็นน้ำครับเนี่ยครับ ศึกษาอย่างละเอียดครับนะครับ ตื่นมาก็ต้องโยนหญ้าก่อนครับอันดับแรกช้างนะครับ มีหญ้า เผื่อไว้ครับ อุปกรณ์อะไรก็ ต้อง ไว้ห่าง บริเวณนอกหลักนะครับนอกบริเวณโซ่ครับเพราะว่านิสัยช้าง เห็นอะไรก็จะคว้าไปเหยียบไปเล่นครับ บางคนก็ ทิ้งวางไว้แต่ขอเครื่องมืออุปกรณ์คราดอะไรต่ออะไรก็ ไม่พ้นมือช้างครับคว้าเอาไปเหยียบไปเล่นตื่นเช้ามาก็ตีช้างครับ ซึ่งไม่ใช่ความผิดของช้างนะครับความผิดของควานนะครับ ที่ไม่รอบคอบครับ นะครับ <coughs> นี่ปลอกครับ ไว้บริเวณใกล้ช้างรอบ หลักช้างให้ ตอนตื่นเช้ามาออกจากหลักก็ต้องใส่เท้าไปนะครับ คนเลี้ยงช้างพลาย นะครับ กินละเอียดเลยครับ เอาลูก เอ๊ะ ขี้อ้อนครับถึงปุ๊บเสียงก็ยังมาก่อนแล้วครับ เอ๊ะ เมื่อคืน สังเกตเลยครับง่ายๆเห็นวันนี้ชัดเลย นอนข้างขวาครับทรายจะติดอยู่ที่แก้ม ด้านขวาครับเห็นไหมครับ ทรายดินติดอยู่ที่แก้มด้านขวาแสดงว่าเมื่อคืน นอนขวางขวาครับ ดูครับเอา นอนขวางขวาครับเมื่อคืนครับพลายประเสริฐ ซ้ายครับซ้าย ไม่มี เล่นเอาโคลนเอาดินขึ้นบนหัวครับพลายประเสริฐนะครับเป็นช้างที่ค่อนข้างจะ รักสะอาดครับ นอนฝั่งเดียวครับไม่ได้พลิกตัวครับเมื่อคืนครับ <coughs> นี่ก็มีรอย เอา งวงไป ขยี้ตรงรูมัน ตรงตาครับเมื่อคืน ตาฝั่งซ้ายที่ เจ็บอยู่ครับ ตรงรูมัน เอาไปขยี้เอางวงไปจับไปขยี้ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมได้ เอาน้ำเกลือใส่สลิง50 ซีซี นะครับฉีดอัดเข้าไปนะครับ แล้วก็ มัน ที่หนืด ที่เป็น เหมือนขี้หู ขี้ตาครับ ได้ออกมาบริเวณที่ปิด รูน้ำมันอยู่ครับ นะครับ จะได้ไม่ต้องอึดอัดครับ ก็รูน้ำมันก็เหมือนขี้หูครับถ้าเกิดว่าไว้เป็นเดือนอาทิตย์สองอาทิตย์ ไม่ได้แคะไม่ได้ล้างมันก็ออกมา หนืดแบบนั้นครับเพราะฉะนั้นต้องเอาน้ำล้างครับ ตาข้างที่เจ็บครับ เห็นไหมครับไม่มีน้ำตาแล้วครับน้ำตาปกติแล้วครับทั้งสองข้างนะครับ รอยเอางวงไปขยี้ตาครับเพราะว่าที่ ขนตา มีรอยทรายอยู่ครับมีทรายปนเปื้อนอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็อาการก็ ดีขึ้น มากๆครับเห็นได้ทันตาครับ ต้องออกมาไกลออกมาไกลๆแล้วก็ค่อยซูมกล้องเข้าไปครับ เพราะว่าเขาจะเสียวครับนะครับ นะครับเช้ามานั่นเห็นไหมครับเห็นแล้วกันชัดๆเลยนะครับ สร้างตาดำตาขาวมาข้างล่างก็ ค่อย สร้างขึ้นไปเรื่อยๆแล้วครับนะครับลืมตาปกตินะครับ ลืมตาปกตินะครับ เหลือแต่สร้างเซลล์ เนื้อเยื่อขึ้นมาใหม่ เมื่อคืนนอนตรงไหนครับ กินช่วงนี้ ฝึกกินมะขามเปียกได้แล้วครับ ช่วงแรกๆมาก็ไม่กินครับ วิธีการของผมก็คือ ใส่ไปสัก กำทักหัวแม่โป้ง นิ้วหัวแม่โป้ง หัวแม่ตีนครับก้อนหนึ่งแล้วก็ ใส่แทรกไปในกล้วย หนึ่งหวีครับแล้วก็ให้กิน แล้วก็ค่อยเพิ่มปริมาณไปเรื่อยๆครับแล้วก็จนกินเป็นครับ นี่คือความ ดีใจของควานนะครับที่ว่าได้ฝึกช้างกินได้สำเร็จครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ ให้กินครับเพราะได้ล้างท้องได้ล้างลำไส้ดีท็อกของช้างครับ นะครับขี้ก็จะออกมาคล่อง จะสะดวกไม่ค่อยเป็นก้อนเท่าไหร่ครับช่วงนี้ครับ อ๋อเมื่อคืนนอนตรงนี้ครับพลายประเสริฐครับ นอนตรงนี้ ครับที่ลาดเอียงนิดหน่อยๆครับเห็นไหมครับที่ลาดเอียงนิดๆหน่อยๆนะครับหันหัวมาทางนี้นะครับ ดูครับพื้นที่ที่นอนของเขาเมื่อคืน แล้วก็ขี้ตรงหลัก3กองครับ3กอง ขี้ตรงนี้ค่อนข้างจะเป็นก้อนครับ3กอง นอนบนพื้นดินทรายนิ่มครับ ก็วันนี้ เนื้อตัวไม่เปื้อน ดินเปื้อนทรายเลยครับ ก็ ช่วงเช้าก็เข้าโรงได้เลยครับ วันไหนที่ มีดิน มีทราย เยอะ นะครับก็ต้องก่อนเข้าโรงพยาบาลครับที่อาบน้ำ ก็ต้องพาไปฉีดด้านหลังครับนะครับ เอาเข้าโรงทีเดียวเลยไม่ได้ครับ เพราะว่าถ้าไปฉีดในโรงนะครับ ที่โรงพยาบาลช้าง ก็ทรายดินโคลน ก็จะไป หมักหมมไปตกอยู่ที่ บ่อบำบัดครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะล้างบ่อบำบัดแต่ละครั้งเนี่ย มันเป็นอุปสรรคครับนะครับ พนักงานนะครับผู้ช่วย ก็ต้องลงไปเอา ครุ มาตักดินตักทรายออกครับเพราะฉะนั้นจะเป็นการยากต่อการ ทำความสะอาดครับ นะครับ เพราะฉะนั้น เราทุกคนนะครับมารักษาช้างก็ต้องช่วยกันดูแล สถานที่โรงพยาบาลนะครับเพราะว่า มันเป็นของพวกเราทุกคนครับนะครับ เวลาช้างไม่สบายนะครับ ก็มา ปลดทุกข์ มา ให้หมอดูแลครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยดูแลสถานที่ด้วยครับเพราะว่ามันเป็นของพวกเราทุกคนชาวช้างภาคใต้ทุกคนครับ นะครับ ความสะอาดก็ต้องช่วยกันดูแลครับนะครับเชื้อโรคสำคัญที่สุดครับ ก็ ความรู้สึกก็คือ เหมือน อยู่ที่ปางช้างครับนะครับ ถ้าเกิดว่าเคยอยู่ที่ปางช้างทุกคนใครเคยอยู่ที่ปางช้างนะครับ เคยอยู่ปางช้าง ก็จะ ไม่ยากครับนะครับไม่ยาก สำหรับการอยู่ ดูแลรักษาช้างที่โรงพยาบาล เลยครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันหมดครับนะครับอยู่ที่ปางก็เหมือนกันครับช้างขี้ลงบนถนนนะครับ บนทางสาธารณะนะครับ เราเดินมานะครับเห็นขี้ช้างขี้เห็นช้างคว้าต้นไม้กิน เราจะ ปล่อยทิ้ง อยู่บนถนนไม่ได้ครับขี้ช้างครับนะครับ เราต้องลงมาเก็บเขี่ยออก นอกข้างทางนะครับให้มัน คงความเรียบร้อยไว้เหมือนเดิมครับนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันครับในหลักช้างในโรงช้างนะครับ ก็ต้องกวาดเก็บให้เรียบร้อยก่อนออกครับ เพื่อความสะอาดแล้วก็เพื่อความสบายตาเพื่อความเรียบร้อยนะครับ ปัญหามันก็จะไม่มีครับ นะครับ เรื่องหญ้าอะไรก็ ทางโรงพยาบาล ก็ได้ดูแล อย่างเต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นช้างอยู่กันกี่เชือกก็ต้องแบ่งปันกันให้เท่าเทียมกันครับ นะครับ ถ้าเกิดว่าเกิดการเห็นแก่ตัวกัน คนอีกคนหนึ่งอีกเชือกหนึ่งเอาหญ้าไปเยอะกว่าอีกเชือกยังไม่ได้นะครับ ปัญหามันก็มีเกิดขึ้นครับเพราะฉะนั้นมันเริ่ม ต้นอยู่ที่จุดเล็กๆครับนะครับ อาหารความสะดวกสบายครับทางโรงพยาบาลก็ได้อำนวยความสะดวกให้แล้วนะครับ เพราะงั้นที่เหลือเนี่ยเรา สามารถดูแลกันเองบริหารกันเองได้ครับ โดยที่ว่าไม่ต้องให้เดือดร้อน ไม่ต้องให้ลำบากใจนะครับ อิ่มแล้วครับตอนนี้อิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ต้องเข้าโรงไปให้ยา ไปหยอดตา ไปดูแลรักษาไข้กันต่อครับ น้ำหนักขึ้นครับน้ำหนักขึ้นแน่นอนครับไม่ได้ชั่งครับแต่ว่า รู้สึกได้เลยครับว่าน้ำหนักพลายประเสริฐขึ้นครับ เดี๋ยวว่างๆก็ ไปชั่งน้ำหนัก ดูกัน สัก รอบครับว่าน้ำหนักจะขึ้นสักเท่าไหร่ครับ ครับยืนพออิ่มแล้วงวงกองพื้นแล้วครับงวงใหญ่งวงยาวกองพื้นครับ คือเป็นความเชื่อที่ว่าเลี้ยงง่ายแล้วก็ช้าง ถ้างวงยาวก็คือ กินหญ้าดีครับนะครับ ในเมื่อช้างกินหญ้าดีแล้วก็ ควานเจ้าของช้างคนเลี้ยงช้างก็สบายใจครับเมื่อเห็นช้างกินหญ้าครับแต่ว่า ถ้าแต่ละวันเลี้ยงแล้วเลือกหญ้ากินหญ้ายากนะครับ ความอึดอัดก็จะเกิดขึ้นครับช้างก็ไม่อ้วนเต็มที่ครับนะครับ อันนี้พลายประเสริฐกินไม่เลือกครับกินละเอียดครับ นะครับ เขาจึงบอกนะครับว่าเวลาไปซื้อช้างหาช้างครับ ต้องคัด ต้องดูลักษณะให้ดีครับนะครับ มันเกี่ยวกับ ความรุ่งเรือง ของควานความรุ่งเรืองของครอบครัวครับนะครับ บางเชือกก็ทำมาหากินไม่ขึ้นครับได้มาก็เสียไปได้มาหมื่นก็เสียไป12,000ครับนะครับ เพราะเกี่ยวกับการเล่น กกหลักบ้างนะครับทำงาน พอเสร็จสิ้นการทำงานรับมา10,000 20,000นะครับ แล้วก็ไปผูก ให้กินหญ้าในป่ารุ่งเช้ามาไม่มีช้างแล้วครับ เหยียบหลักชนหลักแล้วก็ พาหลักเดินไปกินกล้วยไปกินของชาวบ้านนะครับรุ่งเช้ามา กล้วย10ต้น20ต้น เสียเงินแล้วครับนะครับเพราะฉะนั้น ทำไม ถึงเลือกช้าง ที่ต้องถามว่ากินหญ้าดีไหม ช้างผูกหลักเล็กได้ไหมนะครับ ปัญหา มันก็อยู่ตรงนี้แหละครับนะครับ มันเลี้ยงง่ายครับถ้าเกิดว่าผูกต้นเล็กเนี่ยครับ ต้นเตี้ยๆต่ำๆเนี่ยอย่างเงี้ยพลายประเสริฐผูกสบายครับนะครับ ไม่เล่นอยู่แล้วครับแต่ถ้าเป็นเชือกอื่น หลายเชือกที่ผ่านมาของผมหลายๆเชือกบางเชือกไม่ได้ครับไม่ได้เลย นะครับ ผูกนี่นอนไม่หลับครับ ต้องผูกต้นอย่างนี้นะครับใหญ่ขนาดนี้ถึงจะอยู่แล้วก็ถามว่าสมัยนี้ มีป่า ต้นไม้ใหญ่ ขนาดนี้ สักกี่ หย่อมหญ้าครับ ที่เราปลูกได้ไม่มีครับนะครับมีแต่ สวนเล็กๆมีแต่ สวนที่ เพิ่ง ไถไปใหม่ๆ เพิ่งถางเพิ่งโค่นไปใหม่ๆครับเพราะงั้น หลักก็มีหลักเล็กๆครับผ่านไป 4-5 เดือนหญ้าก็ขึ้นมานะครับเขียวชอุ่มมาแต่ปัญหาก็คือหลัก ต้นไม้ใหญ่ๆไม่มีให้ผูกครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้เปรียบก็คือช้างที่ไม่เล่นกกหลักครับ นะครับ ประสบการณ์ล้วนๆครับช่วงนี้ครับประสบการณ์ล้วนๆประสบการณ์ที่ถ่ายทอดมาจาก คนเฒ่าคนแก่ แล้วก็ประสบการณ์ที่ได้ศึกษา ไปศึกษาไปเที่ยวมา ทุกที่นะครับ เป็นประสบการณ์หมดครับถ้าคน ฝึกที่จะสังเกตนะครับฝึกที่จะเอามาใช้ครับนะครับ ยืนสบายตัวแล้วครับเช้ามาก็ได้กิน ไม่ต้องเที่ยวยืนสาย ยืนโยก ซ้ายขวาเพื่อที่จะรอหญ้าขอหญ้าครับเนี่ยครับช้างบุคลิกช้างมันอยู่ที่ คนเลี้ยงด้วยครับ ที่เขาบอกว่าอยู่ที่คนเลี้ยงนะครับ เพราะว่าบางคน ตอนนี้ยังไม่ตื่นครับพอยังไม่ตื่นช้างก็หิวฉันก็ ผูกโซ่อยู่กับที่นะครับเดินไปไหนมาไหนไม่ได้ก็โยกแล้วครับโยก ซ้ายโยกขวาซ้ายหน้าซ้ายหลังสารพัดครับ เพื่อที่จะขอกินแต่ คนเลี้ยงยังไม่ตื่นครับ ตื่นมาก็แก้ช้าง แล้วก็ พาไปเลยพาไปอาบน้ำไปทำงานอะไรก็ตามแต่ แล้วช้างระหว่างทางเขาก็ต้องคว้ากินครับเพราะเขาหิวครับ แล้วก็ไปตีไปข่มเหง นะครับด้วยความไม่เข้าใจว่าช้างกำลังหิว หรือเปล่านะครับ เพราะงั้น เป็นศาสตร์ที่ ซ่อนความละเอียดอ่อนนะครับ การเลี้ยงช้างนะครับ ดูอาจจะ ไม่ค่อยเรียบร้อยควานช้างเสียงก้าวร้าวเสียงคำพูดหยาบคายแต่ว่า ซ่อนด้วยความละเอียดอ่อนพอสมควรครับนะครับ พูดอาจจะไม่น่าฟังครับ คำพูดของคนเลี้ยงช้างคำพูดของควานช้างนะครับ แข็งกระด้างนะครับแต่ ซ่อนด้วยความละเอียดอ่อนครับ การ สังเกตตานะครับตาปกติ หรือไม่ปกตินะครับ ผมมีเคล็ดลับนะครับ มีคน ก็ได้มาจาก คนเฒ่าคนแก่เหมือนกันครับเขาบอกว่าตาปกติหรือไม่ปกตินะครับ ให้เห็นชัดๆให้ดูกลางคืนครับ นะครับ ส่องไฟดูครับนะครับเอาไฟมาส่องตานะครับ สังเกตว่าตาแมวนะครับ ตา วัว ตาควายนะครับหรือตากระจงนะครับคนที่เที่ยวกลางคืนนะครับ หรือว่าตา ลิงลมนะครับนางอายนะครับตาช้างนะครับ ถ้าส่องไปปุ๊บเนี่ยมันจะ ส่องมันจะกลมจ้าเห็นชัดเจนครับนะครับ แสดงว่าตานั้นปกติครับมองเห็นปกตินะครับ พลายประเสริฐเหมือนกันครับกลางคืนผมสังเกตอยู่เรื่อยครับนะครับ ตอนที่มานะครับตอนที่มาตอนที่เป็นไม่สบายอย่างหนักนะครับปวดตาหนักๆมองไม่เห็นครับมองเห็นข้างเดียวครับ มองเห็นข้างเดียว ตานี่จะส่องจ้ามาเลยครับข้างเดียวแต่อีกข้างหนึ่งไม่มีความจ้าไม่มีการสะท้อนแสงมาเลยครับนะครับ แต่มาวันนี้คืนสองคืนนี้ครับผมสังเกตทุกคืนนะครับ เริ่มมองให้เห็นแล้วครับนะครับเริ่มข้างซ้ายเริ่ม แสง สะท้อนแสงมาให้เห็นแล้วครับนั่นหมายถึง สัญญาณที่ดีนะครับ ของพลายประเสริฐครับ ว่าตากำลังเริ่ม หายเริ่มตื้นขึ้นมาแล้วครับนะครับ เอา เอ๊ะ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 ครับครับได้ เอาได้ ดูครับ เห็นไหมครับ เยี่ยวอีกแล้วครับพอเข้าใกล้ครับ โอเคครับ เตรียมเนื้อเตรียมตัวออกจากหลักนะครับ ในเมื่ออิ่ม เดี๋ยวก็กวาดหลัก เก็บเศษขยะ เก็บขี้ แล้วก็เข้าโรงแล้วครับ ไปรักษากันต่อครับ สวัสดีครับ changhai Channel ครับ ช่องสำหรับคนเลี้ยงช้าง คนรักช้างโดยเฉพาะครับ สวัสดีครับ